สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมแม็กนะฮะ
ครับผมเป้ครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนออกมานอกสถานที่อีกแล้วคุณเป้นะวันนี้อยู่ที่ร้าน
อ่า
The Primary Haus
ครับ
นะตรงที่ซอยสุขุมวิท 36 นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรคุณเป้
เอามา fitting แรกเป็น sport jacket ของผมเองเป็นแบบตัดแบบ bespoke
คุณเป้ตัดทุกเดือนเลยนะครับผม fitting นะฮะ <laughs> วันนี้เราก็มา fitting สูทนะฮะที่ร้าน The Primary Haus นะฮะเป็น fitting ที่ 1 ของคุณเป้นะฮะคุณเป้ตัดเป็นสูท sport jacket แบบ bespoke นะฮะกับทางเจ้าของร้านคุณพีนะฮะอันนี้ก็คือคุณพีนะครับเจ้าของร้าน
ครับผม
The Primary Haus นะครับผมของร้าน The Primary Haus เนี่ยเขาก็จะมีบริการตัดสูทแบบแนว bespoke นะฮะแล้วก็จะมีบริการตัดสูทแบบแนว made to measure เช่นเดียวกัน แต่วันเนี้ยคุณเป้มีโอกาสเลือกผ้าแล้วก็ตัด sport jacket เอาไว้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนในการ fitting ของคุณพีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะ
โอเค ตัวผ้าตัวนี้จะเป็น hopsack ของ Vitale Barberis Canonico นะครับหรือที่เรียกกัน BBC เนี่ยแหละ ตัวนี้เราทำมาเป็น first fitting เป็นชิ้นหางม้าประกอบกับตัวแจ็คเก็ตเฉยๆ แต่เราก็มีแบบว่า hand padding มาให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงปกที่จะเห็นรอยเย็บต่างๆ แล้วก็เติม collar ด้านบนเข้าไปให้เพื่อที่ได้เห็นแบบภาพชัดขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวทีนี้เรามาเช็คกันว่าปรับสัดส่วนกันตรงไหนบ้าง เท่าที่ดูตอนนี้อกเอวค่อนข้างโอเคเลยครับผมเดี๋ยวอาจจะมีช่วง quarter ตรงนี้ที่เราจะอาจจะเปิดเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้ดูมีความเป็นอิตาเลียนมีความ curve เหมือนอย่างตัวที่ผมใส่อยู่ มันค่อนข้างเปิดมากกว่า ตัวนี้มันอาจจะทิ้งตรงจนเกินไป ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะไปเจียนออกอีกทีหนึ่งตัวนี้ของคุณเป้จะทำเป็น patch pocket ครับจะเห็นว่าเป็นรอยดอกด้าย ตรงนี้ที่ เราเอาไว้ตามตำแหน่งว่าเป็น patch pocket แล้วก็แต่กระเป๋าด้านบนเป็น barchetta ก็เป็นทรงท้องเรือตามปกติ ตอนนี้มีปรับจากตัวเดิมจากตัว Fox Brother ที่เราอาจจะเห็นในคลิปก่อนๆหรือในบทความของคุณเป้ว่าก็คือตัวนี้เราลด drape หน้าอกลง เพื่อให้ดูแนบขึ้นดู relax มากขึ้นดู casual ขึ้น
คุณพีครับถามหนึ่งสิอย่างพวกความสำคัญของfirst fitting อะ fitting ที่หนึ่งอะสำหรับคุณพีเนี่ยมุมมองของคุณพีมันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นการที่เราได้เห็น silhouette ของลูกค้าครั้งแรก แล้วก็ได้รู้ว่าเขาอยากมีความต้องการปรับเปลี่ยนตรงไหนไหมเพราะว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะอยู่ครับผมทั้งแบบว่าขนาดปกความยาวอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราทำมาโดยที่เป็นขึ้นเป็น fitting ที่ 2 มาเลยอันนี้รายละเอียดการปรับมันจะทำได้น้อยมาก
อืม
ทำเป็นฟิตแรกแบบนี้มันค่อนข้าง safe กว่า
อย่างจุดที่สำคัญที่สุดในการแบบดูของในมุมมองของช่างเนี้ยต้องดูตรงไหนเป็นจุดแรก
หนึ่งเลยจริงๆก็ต้องดูว่า ความสบายของตัวคนใส่ก่อน
ฮะ
มีการแบบว่าแน่นอะไรไปมากไหม ซึ่งเราจะได้ปรับได้ถูกกับการคำนวณว่าการที่เราอยากได้เอวคอดประมาณนี้เอวคอดกว่านี้นิดนึงแล้วเขายังสบายอยู่ไหมอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับคือยังไงยังต้องคำนึงถึงความสบายของลูกค้าไว้ก่อนโครงสร้างเราทำก็ค่อนข้างเป็นมาตรฐานของเราอยู่แล้วที่เป็นแบบ full floating canvas
อืม
ใช่ก็คือเราอาจจะได้ดูรายละเอียดเพิ่มนิดหน่อยเรื่องการ drop ไหล่ของลูกค้าว่ามีไหล่ตกอะไรมากไหม
แล้วของทาง The Primary Haus นี่fitting ต้องมีทั้งหมดประมาณกี่ครั้งอะครับ
จริงๆก็ 3 ครั้งรวมครั้งที่ 3 ก็คือเหมือนจะเป็นการส่งมอบไปในตัว ก็คือเรามี fitting นี้แล้วก็มี fitting อีกครั้งหนึ่งและครั้งที่ 3 ก็คือส่งมอบ แต่ถ้าเกิดยังดูแล้วยังมีอะไรที่แบบปรับได้อีกนิดนิดหน่อยๆเราก็ปรับให้ครับผม
อ่า
ใช่ก็คือเป็นอาจจะเป็น3 3ถึง4อยู่ในช่วงนี้ใช่ครับผม
อ่าอ่า จริงๆก็จะมีความคล้ายคลึงกับรอบก่อนที่เราไปร้านของพิต้าบรมนะฮะก็จะมี fitting ประมาณ 2-3 ครั้งเช่นเดียวกันนะ
อืม
ก็เป็นเหมือนแบบเป็นสไตล์แบบ bespoke นะฮะบางคนชอบแบบแบบรัดหน่อย slim หน่อยบางคนชอบแบบไม่รัดตัวมากเกินไปนะครับก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับคือ ช่วงการที่เรามาลอง fitting เนี่ยคือเราต้องกล้าบอกกับช่างควรจะบอกให้หมดเลยว่าแบบเราชอบอะไรประมาณไหน
อ่า
ช่างจะได้เข้าใจแล้วก็อย่าเกรงใจที่จะพูด ใช่ครับผมบอกให้หมดเลยว่าเราชอบแบบอะไรแบบไหน
อืม อ่า แล้วมันมีจุดไหนที่แบบมันสามารถปรับแก้ได้บ้างตอนเนี้ยคุณพีในช่วง
ตอนนี้จริงๆก็ได้ทั้งหมดเลยครับว่าอย่างคุณเป้อยากจะให้ปกแคบกว่านี้อีกนิดนึงพอรู้สึกว่าตัวนี้มันปกมันดูแบบใหญ่ไปหน่อย
fitting ที่หนึ่ง อ่า
ก็อาจจะลดลงไปสัก1 4จากปลายปกตรงช่วงนี้ช่วงนี้เรามีความโลอยู่แล้ว แต่อาจจะไปลดช่วงปลายที่ให้มันแคบลง
อืมอืม
ค่อยๆไล่มาสักนิดหนึ่งความยาวเรายังเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่ามีผ้าเหลือไว้ ตรงช่วงนี้เยอะ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราจะมีการปรับ ให้ช่วง Open Quarter ให้ silhouette มันดูดีมากขึ้น มีความ curve จะได้ดูแบบเป็นตีวงโค้งขึ้นมาสวย
อืม อืม
เพราะอันนี้ถ้าแบบดูจากในรูปยังจะเห็นว่ามันยังมีความตรงช่วงนี้อยู่
ครับ อืมแล้วอย่างในส่วนของสไตล์ของร้านเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าสไตล์ของ Primary Haus เนี่ยเป็นสไตล์สูทแบบไหนอะครับ
จริงๆก็อ้างอิงจากเนอาโปลิตันเนี่ยแหละครับผมก็คือความเป็นนาโปลี แต่เราก็ยังมีเสริมเล็กๆ
อืม
น้อยๆ ตามที่เราอยากจะมา adapt เพิ่มขึ้น อย่างเช่นทั่วไปปกติเราจะมีทำให้มีdrape อกนิดนึงเป็นแบบฟลอเรนทีนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบลูกค้าอยากให้มัน
อ่า
relax มากขึ้นเราก็ลดทอนตรงนั้นออกไปได้
ครับ อ่า
ก็คือไม่ได้fix ตายตัวแต่โดยหลักเราก็ยังเป็นอิงประมาณนาโปลี
โอ อ่าได้เลยนะครับก็ผมว่าสไตล์สูทแบบนาโปลีแบบแนวอิตาเลียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะกับประเทศไทยอย่างเราเนอะเพราะอากาศค่อนข้างร้อน
ประมาณนั้นครับผม ใช่ใช่
นะก็ด้วยสไตล์ที่โครงสร้างมันแบบไม่ได้มีความแบบเป็นทางการแบบ structure จนเกินไปเหมือนเราอยู่ในกล่องในสี่เหลี่ยมเลยนะครับก็จะมีความ relax นะฮะก็แล้วคุณเป้เนี่ยเลือกผ้าแบบแนว hopsack ด้วยนะฮะมันระบายอากาศได้ค่อนข้างดีถ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแนว full canvas เลยนะคุณพีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะอาจจะ
อ่า
ให้เห็นได้หน่อยหนึ่งก็คือ
อ่าดูโครงสร้างข้างในได้
ตัวนี้ก็คือจะเป็น canvas
อืม
แล้วก็เป็น chest piece ใช่ครับผม
ดูเห็นว่าจะเป็นงานมือหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้คุณพีเขาจะลองกัดเข็มดูนะฮะว่ามีจุดไหนที่ต้องแก้บ้างขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่แขนเนาะ
ทำลิงก์เหรอ
นี่เป็นการกัดแขนเข้าไปเพื่อจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นว่าแบบโครงสร้างออกมาแล้วเนี่ยสูทมันจะเป็นยังไงบ้างอะเนาะ โอเคครับนี่เลยก็คุณพีก็มีโอกาสได้กลัดตัวแขนสองข้างเข้ากับตัวเสื้อของคุณเป้เรียบร้อยแล้วเนาะก็ดูเป็นรูปเป็นร่างเหมือนจะเสร็จแล้วเนาะแต่ก็มีหลายๆจุดที่ต้องแก้นะฮะอย่าง
ใช่ครับผม
นี้ก็คืออย่างที่คุณพีเขาแจ้งไปนะก็คือจุดไหนที่อยากจะแก้เนี่ยฮะ first fitting เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าทางเพื่อนๆอยากจะให้ความยาวปกมันแคบลงนะฮะขยายขึ้นก็คือแจ้งทางช่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวแขนนะครับนะฮะหรือว่าความยาวของตัวเสื้อแจ็คเก็ตเองเนี่ยที่เราเคยพูดกันในเรื่องของ fitting เสื้อเนี่ยที่มันควรจะแบบมี room ตรงเนี้ยนะฮะมันไม่ควรจะแบบทำให้เกิดแบบ lapel break หรือว่าเป็นแบบเสื้อเล็กเล็กไปจนเป็นตัว X ตรงเนี้ยนะก็คือจะทุกอย่างสามารถแก้ได้ใน fitting ที่1นะฮะแล้วขั้นตอนต่อไปต้องเป็นยังไงบ้างครับคุณพี
เดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะมีการกลับ facing หรือกลับสาบนะครับจะมีตัวผ้าที่ขึ้นมาให้เห็นปก คร่าวๆขึ้นมาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรื่องการแต่ง Open Quarter เนี่ยก็คือเราจะแต่งมาให้เสร็จเรียบร้อย ความยาวอาจจะเพิ่มแค่ช่วง 1814 ไม่เกิน 14 ครับผมอาจจะเพิ่มแค่นิดเดียวความยาวจะได้แบบว่าเป็นทรงที่แบบว่า curve ไปด้านหลังด้านหลังจะได้ยกขึ้นมันเป็นสไตล์แบบอิตาเลียนอยู่แล้วก็คือหลังจะสั้นกว่าด้านหน้า
อืม อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับผม
มันเป็นยังไงคุณพีพอดีผมยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่
เห็นในภาพนี้เราจะ feel จะรู้สึกว่าเหมือนพวกสูทอังกฤษที่แบบว่าหน้ากับด้านหลังมันดูเสมอกัน
อืมอืม
ใช่แต่ถ้าเกิดแบบพวกสไตล์อิตาเลียนหลังจะยกขึ้นนิดนึงคือหลังจะสั้นกว่ามันอาจจะไม่ได้ปิดก้นมากแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการให้มันปิดก้นพอดีแล้วชื่นชอบในทรงแบบนี้อยู่แล้วก็บอกเราได้เราก็จะทำเป็นแบบนี้ให้ได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดให้อิงตามสไตล์ที่แบบร้านเราอ้างอิงถึงพวกนาโปลีเนี่ยหลังเราจะต้องสั้นกว่านิดนึง
อืม อืม แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์ของด้านหลังเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยควรจะปิดก้น ถูกต้องไหมครับปิดสะโพก
ใช่ครับควรจะปิดก้นถ้าเกิดอยากจะชอบให้มันเชิดขึ้นอาจจะระดับหนึ่งไม่ต้องปิดสนิทการที่ด้านหลังมันปิดมากแบบพวกสูทอังกฤษ cover C เนี่ยมันจะทำให้ดูแบบว่าทางการจนเกินไปคือหลังมันจะดูยาว
อืมอืม
ใช่แต่ก็คือให้มันอยู่ในช่วงปิดระดับที่มันพอดีก็พอใช่
อืมพี่หันหลังให้หน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวคุณเป้ลองหันหลัง
อย่างตรงนี้มีอะไรต้องแก้ไหมคุณพี
ตัวนี้จริงๆก็หลังก็ค่อนข้าง
อ่า
clean สะอาดดีแต่ว่าคุณเป้รู้สึกว่ามันมีความตึงดังนั้นต่อให้มันดู clean ก็จริงแต่ถ้าเขาเคลื่อนไหวไม่สบายมันก็เท่านั้นนะ
อืม
เพราะงั้นเราก็อาจจะมีการปล่อยช่วงหลังเพิ่มอีกนิดนึงให้เขาได้ขยับได้สบายขึ้นส่วนของคุณเป้ที่เท่าที่ผมสังเกตก็คือช่วง armhole ด้านล่างค่อนข้างสูงจนกินจักแร้ขึ้นไปเราก็อาจจะแบบปาดลงขึ้นนิดนึง
อืม
เจียนให้มันต่ำลงขึ้นนิดนึงก็คือ mark ตำแหน่งเอาวงแขนลงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
จะได้แบบว่าไม่คับจนเกินไป
อืม
แต่ก็ยังสูงอยู่เพื่อที่จะแบบว่าเราขยับได้ง่ายขึ้น
อืม อืมคุณเป้ผมอยากรู้จังเลยทำไมถึงตัดสินใจเลือกสีนี้ครับเนี่ย
ตอนแรกผมมองอยากได้ผ้าที่เป็นผ้า hopsack ก็เลยมองไว้เป็นผ้าของ VBC
อืม
ทีนี้ก็เลยอยากได้ hopsack ที่แบบเป็นสีที่ยังไม่เคยมีมาก่อน
อ่า
แล้วผมชอบสีอ่อน ก็เลยมาตกที่สี ฟ้าฟ้าประมาณนี้
อ๋อ
มันได้แบบได้ feel กับความ chill ความ summer
เออเออ
ประมาณนั้นแหละ
ซึ่งต่างกับผมมากนะผมส่วนตัวนี่ชอบแต่สีเข้มๆนะผมต้องหาสีอ่อนมาใส่บ้าง นะแต่ผมก็ยังไม่กล้าตัดสีเดียวกับคุณเป้อันนี้นะ <laughs> จะค่อนข้างเป็นแนวแบบนะ exotic นิดนึงเลยนะฮะแต่ว่าสวยนะโอ้ออกมาเนี่ยเออสวยมากเลยแล้วผ้าที่เลือกนี่ก็คือเป็นผ้าของ VBC ใช่ไหมคุณเป้อันนี้เป็นเล่มไหนอะฮะ
ใช่ BBC Hopsack
จริงๆอยู่ในอัลบั้มของ
อันนี้ปะ
Perennial เนี่ยแหละครับเหมือนเขาก็ใช้ชื่อว่า BBC Hopsack ได้เลย
อืมอืม
ก็คือเป็นได้ใช้ชื่อ BBC Hopsack เลยก็ได้
อ๋อ
เป็นผ้า hopsack ตัวเดียวกับที่คุณแม็กเคยตัด
ใช่
อ่า
กับที่นี่ไปอ่ะแต่คุณแม็กเป็นสี
ใช่ผมเคยตัด
navy
ใช่ผมเคยตัดของกระทางคุณพีไปก็จะเป็นสี dark navy
อืม
เป็นผ้า hopsack เหมือนกันนะมันระบายอากาศได้ดีจริงๆก็ใครที่ตัดสินใจแบบกำลังอยากจะหาแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งในตัวแรกในชีวิตเนี่ยจริงๆก็เริ่มด้วยผ้า
ใช่
sport jacket hopsack นะฮะเป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับที่เมืองไทยเนี่ยแหละ
ยิ่งสีชมพูยิ่งสวย
ตัดมาเป็นเพื่อนหน่อยตัดมาเป็นเพื่อนหน่อย
จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากผ้า hopsack เนี่ยของทาง Primary Haus เนี่ยมีผ้าให้เลือกมากมายเลยคุณพีเนาะอย่างผ้า
ใช่ครับผมโอ้ย
ในร้านนี้จะเป็นผ้าประเภทไหนแล้วก็เป็นยี่ห้ออะไรบ้างคุณพีครับ
เราใช้เป็นผ้า Import 100% นะครับก็คือจะเป็นในผ้ากลุ่มแบรนด์อย่าง BBC
อืม
หรือเป็น Hardy Minis Fresco Fox Brothers Cacciopoli แบรนด์นำเข้าทั้งหมดเราจะไม่ได้ใช้ผ้าที่เป็นวูผสมเลยส่วนเนื้อผ้าก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น Perennial ของ VBC ที่เป็นผ้าทวิลธรรมดาที่ให้ความเงานิดนึงดูทางการดูเหมาะจะเป็นสูทตัวแรกของคนที่อยากจะใส่สูท
อืม
หรือจะเป็นไปจนถึงผ้าที่ค่อนข้างแบบ dry อย่าง Fox Air
อืม
สำหรับคนที่แบบว่าเข้ามาในวงการสักพักนี่เราชอบสูทที่แบบผ้าแห้งๆกรอบๆดูแบบ
อืมอืม
High Twist
อ่า
คืนตัวง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มีให้เลือกครับผม
อ่า เป็นสไตล์ที่คุณเป้เคยพูดถึงบ่อยๆเนาะเป็นผ้าสไตล์เรียกว่าเป็น
ค่อนข้างครบ ใช่ครับ
wool high twist นะมันจะมีแบบมันมีความสำคัญคือ มันยับยากนะมันยับยากแล้วก็ระบายอากาศได้ดี
ใช่เรา พับ ก็พับใส่กระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ยได้เลยตอนเราหยิบขึ้นมาแขวนทิ้งไว้เดี๋ยวผ้ามันคืนตัวของมันเอง
แล้วถ้าเกิดจะตัดสูทกับคุณพีเนี่ย range ราคาเริ่มต้นนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับ made to measure นะครับถ้าเกิด made to measure เราก็จะมีตัวรองให้ลองแล้วเราก็เก็บสัดส่วนตามสัดส่วนให้อันนั้นจะเริ่มต้นที่ 26,900 ครับผมสำหรับผ้าเป็น cotton ของ Huddersfield หรือเป็นพวกผ้า seersucker หรือจะเป็นถ้าจะขยับมาเป็นผ้าวูก็จะเริ่มต้นที่ผ้า VBC Perennial ก็จะอยู่ที่ 29,500 ซึ่งโครงสร้างตัวนี้ made to measure เราเป็น half canvas นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะเป็น bespoke full canvas ก็จะราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 40,000 40,000 ขึ้นไปจนถึงแล้วแต่
อืม
range ของราคาผ้า
อืม
สำหรับสูทใช่ไหม
ใช่ครับ สำหรับ full suit ใช่ครับผม
คือมีทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงด้วย
ใช่ครับผมเป็น full suit
โหจริงๆเป็น ราคาที่คุ้มมากนะสำหรับสูทที่เป็นแนวแบบ handmade แล้วก็มี construction แบบ full canvas ด้วย
ใช่ครับผม
นะเออ
ตัวหนึ่งเราจะใช้เวลาทำเฉลี่ยอยู่ประมาณ 65-70 ชั่วโมงต่อตัว เพราะว่าช่างเราจะใช้เป็นทำมือทั้งหมด
เพื่อท่านไหนที่สนใจนะฮะตัดสูทกับทางคุณพีจากร้าน The Primary Haus นะจริงๆก็นะฮะเรามีบริการทั้งสองแบบนะมีแบบ made to measure นะครับเป็นแบบ มีตัวรองให้แจ็คเก็ตแล้วก็ปรับสัดส่วนให้มันเข้ากับตัวเรา แล้วก็จะเป็นแนว bespoke อย่างที่คุณเป้ตัดอยู่ตอนนี้
อืม
มีแบบ 2 แบบให้เลือกเลยนะครับใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ลองมาปรึกษาคุณพีได้ หรือใครที่ยังไม่แน่ใจนะฮะลองแวะเข้ามาก่อนโทรเข้ามาหรือว่าเดินเข้ามาที่ร้านก่อนเรามาคุยกันมาดูผ้า
ได้ ยินดีเลยครับผม
ก็เพราะว่าการตัดสูทตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการลงทุนนะฮะให้กับเสื้อผ้าของเรานะฮะที่อยู่ในตู้ของเรานะครับแล้วก็ใช้ได้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะฮะมันคุ้มค่าจริงๆนะฮะในการเลือกที่เป็นแนวแบบ half canvas หรือ full canvas อย่างเงี้ยนะครับซึ่งร้านนี้ก็ตอบโจทย์เป็นร้านที่น่าสนใจร้านหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำเนาะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็นะฮะได้ความรู้มากมายนะจากทางคุณพีเจ้าของร้านเนาะก็สไตล์ของสูทนะฮะต่างๆว่าเลือกผ้ายังไงนะฮะสูทเป็นแบบไหนบ้าง first fitting second fitting นะฮะแล้วก็เป็นแนวผ้าแบบ bespoke อย่างที่คุณเป้ใส่เนี่ยเดี๋ยวอยากรู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเอาไว้เดี๋ยว ถ้าเกิดสูทเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวฝากติดตาม
ยินดีเลยครับผม
fitting ที่ 2 ของคุณเป้นะครับ ในคลิปหน้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย Signore Closet นะวันนี้ขอบคุณคุณพีมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นะ ครับผมนะไปก่อนครับ โอ้แสง
อือหือ
ยังดุอ่ะ
แสงดุไป
โอ้
โอเคได้อยู่
กีตาร์ผมเกือบบอด
<laughs>
มันแทงเข้ามาในตา
อืมจ้าซะเหลือเกิน
<laughs>